ในตารางถัดไป นะครับ ตารางสุดท้ายตารางที่สี่ นะครับ จะเป็นการต่อแบบ short shunt เช่นเดียวกัน แต่จะเป็นแบบ differential นะครับ differential ถ้าดูในวงจรก็คือเราจะสลับขั้ว ดี หนึ่ง ดี สอง นะครับ ตอนนี้ก็จะ ลดแรงดันมอเตอร์ลงมาเป็นศูนย์นะครับ เราจะสลับขั้ว ดี หนึ่ง ดี สอง นะครับ นี่คือสลับขั้ว ดี หนึ่ง ดี สอง นะครับ เพื่อให้เป็น differential นะครับ เท่านี้เอง นะครับ เราก็ทำการทดลองนะครับ ในตารางเช่นเดียวกันจะเปิดหลอดไฟ ทีละดวง แล้วก็ดูที่ speed หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เริ่มการทดลอง ครับบันทึกค่านะครับ การต่อแบบ differential compound เซลล์แรงแม่เหล็กหักล้างกัน ในตารางที่สี่นะครับ ที่ speed หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ หลอดไฟดวงที่ศูนย์ ยู เอ็ม หนึ่งร้อยแปดสิบสอง โวลต์ ไอ เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์เก้า แอมป์ ไอ เอฟ จุดสามสาม แอมป์ ยู เอ บี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด โวลต์ ไอ แอล ศูนย์ แอมป์นะครับ ต่อไปจะเปิดหลอดดวงที่หนึ่งนะครับ ครับที่หลอดไฟดวงที่หนึ่ง speed หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีบันทึกค่านะครับ ยู เอ็ม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด โวลต์ ไอ เอ็ม หนึ่งจุดสามหนึ่ง แอมป์ ไอ เอฟ จุดสาม ยู เอ บี หนึ่งร้อยสี่สิบแปด โวลต์ ไอ แอล จุดสามห้า แอมป์นะครับ ต่อไปจะเปิดหลอดไฟดวงที่ดวงที่สองดวงดวงที่สองนะฮะ เปิดหลอดไฟดวงที่สองนะครับ ที่หลอดไฟดวงที่สอง speed หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีบันทึกค่านะครับ ยู เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง โวลต์ ไอ เอ็ม หนึ่งจุดสามเจ็ด แอมป์ ไอ เอฟ จุดสองเก้า ยู เอ บี หนึ่งร้อยสี่สิบหก ไอ แอล จุดสี่สาม ต่อไปจะเปิดหลอดไฟดวงที่สามนะครับ ครับที่หลอดดวงที่สามนะครับ หลอดไฟดวงที่สาม speed หนึ่งพันสี่ร้อย รอบบันทึกค่านะครับ เอ่อ ยู เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด โวลต์ ไอ เอ็ม หนึ่งจุดสี่ แอมป์ ไอ เอฟ จุดสองสี่ แอมป์ ยู เอ บี หนึ่งร้อยสิบเก้า ไอ แอล จุดหกเก้า แอมป์นะครับ ต่อไปเปิดหลอดดวงที่สี่ ครับบันทึกค่านะครับที่หลอดไฟดวงที่สี่ speed หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ยู เอ็ม หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด โวลต์ ไอ เอ็ม หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง แอมป์ ไอ เอฟ จุดหนึ่งห้า ยู เอ บี เจ็ดสิบ โวลต์ ไอ แอล จุดเจ็ดหก แอมป์นะครับ ต่อไปจะเปิดหลอดไฟดวงที่ห้า ครับบันทึกค่านะครับ ที่เปิดหลอดไฟดวงที่ห้า speed หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ยู เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โวลต์ ไอ เอ็ม จุดหกหก แอมป์ ไอ เอฟ ศูนย์ ไอ เอฟ เป็นศูนย์แล้วนะครับ ไม่มีเส้นแรงแม่เหล็กแล้วเพราะมันหักล้างกันไปหมดแล้ว ยู เอ บี เหลือสองนะครับ อันนี้ที่มีอาจจะเกิดจากเส้นแรงแม่เหล็กตกค้างในขั้วแม่เหล็ก ส่วน ไอ แอล ก็คือจุดหนึ่งแปด แอมป์นะครับ เนื่องจากว่ามีแรงดันอยู่นิดนึง ก็เลยมีกระแสไหลผ่านหลอด นิดหน่อยนะครับ ต่อไปเปิดหลอดไฟดวงสุดท้ายนะครับ ดวงที่หก ครับที่หลอดไฟดวงที่หกนะครับ speed หนึ่งพันสี่ร้อย บันทึกค่านะครับ ยู เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โวลต์ ไอ เอ็ม จุดหกห้า แอมป์ ไอ เอฟ ศูนย์ แอมป์ ยู เอ บี สอง โวลต์ ไอ แอล จุดหนึ่งแปด แอมป์นะครับ เหตุแรงดันที่เหลือ สอง โวลต์ หรือว่า ไอ เอฟ เป็นศูนย์ก็อธิบายไปเมื่อกี้นี้แล้ว เนื่องจากว่าเส้นแรงแม่เหล็กมันหักล้างกันระหว่าง ขดลวดอนุกรมและขดลวดขนานนะครับ มันทำให้เส้นแรงแม่เหล็ก เมนหลักเนี่ยหายไปหมดนะครับ แต่อย่างที่บอกว่ามันยังคงมีแรงดันอยู่ประมาณ สอง โวลต์เหตุผล เพราะว่าที่ขั้วแม่เหล็กนั้น อาจจะมีเส้นแรงแม่เหล็กตกค้างอยู่ อาจจะเป็นเส้นแรงแม่เหล็กที่ได้จากขั้วแม่เหล็กถาวรที่มันฝังเอาไว้ที่หน้าขั้วแม่เหล็ก มันก็เลยทำให้มีแรงดันออกมานิดนึง แล้วก็ ก็เลยมีกระแสไหลผ่านโหลดอยู่นิดนึงนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปด แอมป์หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์นะครับ งั้นในการทดลองในครั้งนี้ ในครั้งนี้นะครับ ก็คือการทดลองที่ การทดลองที่ สิบเอ็ด เป็นลักษณะของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง ที่ต่อขดลวดแบบขนานสั้น ขนานยาว นะครับ หรือว่าขนานยาวและขนานสั้นเนี่ย ภาษาอังกฤษคือ การต่อแบบ long shunt หรือ short shunt นะครับ แล้วก็ต่อให้เป็นเส้นแรงแม่เหล็กหักล้างกัน เส้นแรงแม่เหล็กเสริมกันนะครับ ผลการทดลองก็เป็นตาม คลิปนะครับที่ให้ไว้ เพราะนั้น เพราะนั้น นักศึกษา นะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษา ก็ไปคำนวณนะครับ แล้วก็เขียนผลเขียนกราฟ ให้ได้นะครับ แล้วก็เอาผลที่ได้ นะครับ อัปโหลดส่งมาใน Microsoft Teams นะครับ